วันนี้ผมมีสูตรดีๆครับผมพริกเริ่มโตแล้ว สูตรเร่งดอกบำรุงผลฮอร์โมนนมสด หมักด้วยเปลือกไข่ทำยังไงมาดูครับผมทำง่ายๆครับผมมีประโยชน์มีอะไรบ้างนะครับผมมีเปลือกไข่นะครับผม มีนมนะฮะนมจืดหรือนม ยู เอส ที ก็ได้นะครับผมเนี่ยนมโรงเรียนอันนี้โรงเรียน นมโรงเรียนจากลูกสาวผมไปเรียนนะคุณครูก็ให้มาผมไม่ได้ไปซื้อนะฮะเดี๋ยวเขาบอกว่าดราม่าว่า ห้ามขายอะไรอีกนะครับผมไม่เข้าใจกันนะ ก็ใช้หนึ่งกล่องนะครับแบบไหนก็ได้นมจืดหรือนมโรงเรียนก็ได้นะครับผมถ้ามีนมโรงเรียนก็ใช้นมโรงเรียน น้ำตาลทรายแดงนะครับผม แล้วก็ ถ้ามี อี เอ็ม ก็ใส่ อี เอ็ม แต่ถ้าเกิดไม่มีก็เอ่ออะไรเรียกว่าอะไรนมเปรี้ยวนะครับผมแต่ผมไม่ได้ไม่ได้ใส่สักอย่างเพราะว่าไม่ได้เตรียมมาคือใส่หรือไม่ใส่ก็ได้เดี๋ยวถ้าใส่ก็มันก็จะเป็นเร็วนะครับขั้นตอนแรก ให้เอา น้ำตาลทรายแดงนะครับผสมกับน้ำก่อนครับน้ำประมาณสองร้อยมิลลิลิตรครับผมนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะครับผม อ่า พอใส่ไปแล้วเราต้องคนครับคนให้ละให้ ให้ละลายก่อน อย่างที่สองก็คือเอาเปลือกไข่ครับที่ตากแห้งนะครับที่แห้งแล้วนะครับผมสามถึงสี่ฟองนะครับผม ใส่เข้าไปในครก ครับ ก็ตำให้ละเอียดครับ ถ้าเกิดมีเปลือกไข่แต่มันยังไม่แห้งก็เอาไปคั่วได้นะครับ คั่วแล้วก็มาตำก็จะละเอียดเหมือนกันละเอียดง่ายกว่าแบบนี้อีกครับ ตำจนละเอียดแล้วนะครับผมแล้วก็ใส่เข้าไปในน้ำครับ นี่ใส่เข้าไปเลยนะครับ คนนิดหน่อยครับผม อ่า ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่นมครับ ใส่เข้าไป หมักทิ้งไว้หนึ่งอาทิตย์นะครับผมหนึ่งอาทิตย์ก็คือเจ็ดวันนะครับก็มีคนมาถามว่า หมักเท่าไหร่ก็ไม่บอก ผมก็บอกว่าหนึ่งอาทิตย์แต่เขาไม่เข้าใจนะก็เป็นคนอายุเยอะแล้ว ก็งงไม่เข้าใจว่าหนึ่งอาทิตย์คืออะไรก็หนึ่งอาทิตย์ก็คือเจ็ดวันนะครับ วันนี้วันพฤหัสก็จะใช้ได้อีกทีก็ประมาณวันศุกร์นะครับผม หรือว่าพฤหัสพอดีแต่ว่าให้เกินหนึ่งวันก็ได้นะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็เทใส่ขวด แต่ต้องบอกก่อนว่าจุลินทรีย์ที่ดีคือมันหมักแล้วมันจะไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับผมเนี่ยมันจะมีกลิ่นแบบหอม นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดกลิ่นเหม็นนี่คือไม่ไม่ใช่แล้วนะฮะ นี่กลิ่นมันแบบไม่เหม็นนะไม่เหม็นเน่าอ่ะ นะครับ หมักไว้หนึ่งอาทิตย์วิธีใช้นะครับผมวิธีใช้นะครับผมถ้ารดโคนนะครับให้ใช้หนึ่งช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผมต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับรดไปบริเวณโคนต้นของพริกหรือว่าของผักนะครับผมถ้าฉีดนะครับผมให้ใช้แค่หนึ่งช้อนชากับน้ำหนึ่งลิตรนะครับผมแล้วก็ฉีดทางใบ ให้ฉีดช่วงเย็นนะครับผมฉีดช่วงเย็นเพราะว่าถ้าเกิดฉีดอากาศร้อนเนี่ยมันจะหายไปหมดเลยนะครับผม อย่าใส่เยอะ เพราะมันมีกากน้ำตาลแล้วก็นมเปรี้ยวอะไรพวกเนี้ยมันจะมีความหวานอยู่ ถ้าใส่เยอะปุ๊บเนี่ยแมลงมันจะเข้ามานะครับพวกแมลงวันพวกมดอะไรพวกเนี้ยมันจะเข้ามา มันจะเป็นตัวล่อแมลงเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นใส่น้อยๆใส่แค่หนึ่งช้อนชาต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับผม ก็เอาไปฉีด หลังจากที่หมักได้หนึ่งอาทิตย์แล้วนะ เก็บไว้ในที่ร่ม อย่าตากแดดเด็ดขาดนะครับผม แล้วก็พยายามคายแก๊สด้วย เช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นทุกวันนะครับผม ทุกครั้งที่จะเอาไปใช้ก็เขย่าก่อนนะผมจะเทใส่ขวดไว้เพื่อจะเอาไปหมักครับผม เสริมนิดนึง ไม่มีกรวยกรองใช่ไหมเนี่ย เปิดปากให้กว้าง แล้วก็ตัดตูดขวดครับผม เนี่ยตัดตรงนี้นิดนึง ก็จิ้มลงไปครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆเทครับผม มันจะมีเปลือกไข่อยู่ด้วยนะครับผม ตักใส่เข้าไปนะครับ ฮอร์โมนนมสดก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อย่าลืมนะครับผม อย่าลืมคลายแก๊สแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิม เก็บในที่ร่มนะครับผม ไม่พ้นมือเด็กนะฮะ เดี๋ยวเด็กเห็นแล้วคิดว่าของกินนะครับผม ทำดูครับผม สูตรบำรุงดอกเร่งผลนะครับ อะไรประมาณนี้ <laughs> ช่วยได้นะครับผม พวกมะเขือพวกพริกนะครับผม ไป ลองทำดูครับผม